สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา 10:13 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบ้านโงนขามหมู่ 4 ตำบลน้ำแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนบ้านโงนขามเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 57 คน ครูและบุคลากรรวม 8 คน เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษ อยู่ในท้องที่ทุรกันดารมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริตั้งแต่ปี 2536 ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านสุขภาพอนามัยและการศึกษาดีขึ้นตามลำดับ ปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 6 มีคะแนนเฉลี่ย NT และ OT มีคะแนนเฉลี่ย NT และ ONET เพิ่มสูงขึ้นทุกรายวิชาในระดับโรงเรียน และสอนเสริมทุกวันหลังเลิกเรียนให้กับนักเรียนที่ผลคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ โรงเรียนมีน้ำบาดาลใช้เพียงพอตลอดทั้งปี และส่งน้ำบริการคนในชุมชน 123 ครัวเรือน โดยใช้เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แต่คุณภาพน้ำไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการบริโภค โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมเล่านิทานในห้องสมุด การเรียนคอมพิวเตอร์ การแสดงเต้นประกอบเพลงของนักเรียนชั้นอนุบาล เพื่อพัฒนาทักษะร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวัน ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน รวมทั้งฝึกสอนอาชีพการเพาะเห็ดฟางในขอนไม้ เพาะถั่วงอกและปั้นอิฐประสาน ปัจจุบันมีนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ 7 คนมีนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว 33 คน หนึ่งในนั้นกลับมาพัฒนาบ้านเกิด เป็นครูสอนที่โรงเรียนบ้านโงนขาม ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมห้องพยาบาลและสหกรณ์ ส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทานโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ ที่ออกหน่วยให้บริการประชาชน และส่งเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 13:30 น.ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาตำบลโพกลางอำเภอโขงเจียมพื้นที่นี้อยู่ชายแดนริมแม่น้ำโขงแต่เดิมทุรกันดารไม่มีถนนเข้าหมู่บ้านชาวบ้านต้องสัญจรทางเรือไม่มีโรงเรียนให้บุตรหลานได้เรียนหนังสือจึงทำเรื่องขอความอนุเคราะห์ไปยังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาเปิดทำการสอนครั้งแรกในปี 2505 การเดินทางเข้าออกโรงเรียนสะดวกขึ้นมีถนนแต่ยังคงห่างไกลและทุรกันดารมีหน่วยงานต่างๆรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาเข้าไปช่วยเหลือเพื่อสนองพระราชดำริพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนให้ดีขึ้นเรื่อยมาบริจาคอุปกรณ์การศึกษาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์จัดหาแหล่งน้ำให้มีพอใช้ส่งเสริมการทำปศุสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เช่นเลี้ยงหมูพื้นเมืองและเลี้ยงไก่อินทรีย์ตามซอกหินขนาดใหญ่ทำแปลงเกษตรบนลานหินด้วยการก่ออิฐบล็อก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานครบ 1,000 ครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานมากที่สุดคือครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 ได้เริ่มเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศครั้งแรกเมื่อปี 2526 ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรห้วยพึ่งอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอกาสนี้ทรงปักหมุดการเสด็จพระราชดำเนินครบ 1,000 ครั้งบนแผนที่ประเทศไทยแล้วส่งลั่นค้องและส่งเปิดป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบรรจบพันธ์บ้านปากลา ในงานจัดกิจกรรมการแสดงดนตรีใช้เครื่องดนตรีพระราชทานเช่นไวโอลินฟลุตบรรเลงเพลงส้มตำการแสดงขบวนเรือพาเหรดที่หน่วยงานราชการที่ร่วมปฏิบัติงานสนองพระราชดำริและการจัดทำพระเครื่องรุ่นบรรจบพันธ์เพื่อมอบให้ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการส่งริเริ่มและทดลองดำเนินการภายในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่ปี 2523 ในระยะแรกทรงเน้นที่เด็กและเยาวชนให้มีการศึกษามีคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านไป 40 ปีโครงการมีพัฒนาการในแนวทางที่ดีขึ้นและมีความต่อเนื่องสามารถขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ หลักการทรงงานเพื่อประชาชนชาวไทยจะคงสืบสานต่อไปโดยมีตชด.และหน่วยราชการต่างๆเป็นกำลังหลักสนับสนุนและขับเคลื่อน ในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ปลา
วันที่สำคัญ วันหนึ่งเพราะว่า ไม่นึกว่าจะมาโรงเรียนเพาะตชด.ได้ ครบ 1,000 ครั้งแต่ว่าเห็นว่า 2,000 ครั้งน่าจะไม่ไหว แต่ว่า ก็ได้เห็นว่าไม่ใช่ว่าแค่ 1,000 ครั้งแต่ว่า ทุกๆคนที่ อยู่ในตชด.ทั้งที่เป็นพวกผู้ใหญ่ ก็ที่ยังมาได้ก็ มาแล้ว ก็ยังภาคภูมิใจใน ผลงานที่เกิดขึ้นส่วน รุ่นที่เป็นศิษย์เก่าก็จะเห็นได้ว่า ได้ ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำการงาน ใน หลายๆด้านการที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นประโยชน์ต่อ สังคม ในแล้วก็ ท้องถิ่นแล้วก็ครอบครัว
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชทานอุปกรณ์กีฬาหนังสือและสิ่งของเครื่องใช้พระราชทาน แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา 14:16 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จไปโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พระราชทานอุปกรณ์กีฬาหนังสือและสิ่งของเครื่องใช้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปพระราชทานแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีรวม 20 แห่ง โดยทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตการศึกษาและสุขภาพอนามัยของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โอกาสนี้พระราชทานเงินจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีแก่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเพื่อสมทบทุนก่อสร้างหอพักนักเรียนประจำพักนอนสำหรับให้นักเรียนที่บ้านอยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้มีที่พักนอนโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลไล่โว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานนักเรียนซึ่งโรงเรียนได้พัฒนาทักษะด้านต่างๆอาทิทักษะชีวิตมีกิจกรรมสอนทำใยแมงมุมเป็นการช่วยฝึกสติและสมาธิให้นักเรียนทักษะวิชาชีพจัดกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์สู่อาชีพโดยนำกระบวนการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะมาบูรณาการต่อยอดผ่านการออกแบบผลงานอาทิการเพ้นลายหน้ากากเพื่อเพิ่มมูลค่าการออกแบบชุด ส่วนทักษะวิชาการจัดกิจกรรมสร้างหุ่นยนต์เดินตามเส้นและหุ่นยนต์ถังขยะจากโครงการ STEM และ Coding ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอน โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอสังขละบุรี เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,670 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 90 คน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่วัดหนองน้ำขุ่นจังหวัดระยอง วันนี้เวลา 15:13 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการบูรณะลงรักปิดทององค์พระประธานและงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารณวัดหนองน้ำขุ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานวิหารพระพุทธโสภาภรณ์บวรคุณจากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมเครื่องมือช่างสำหรับลงรักปิดทององค์พระประธานและงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารแล้วส่องปิดทองโยดโลกุตระเป็นปฐมฤกษ์ที่ผนังจิตรกรรมและประทานเครื่องมือช่างแก่นายช่างไปดำเนินการลอกผิวทององค์พระประธานเป็นปฐมฤกษ์ วัดหนองน้ำขุ่นเป็นวัดในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในปี 2533 ได้เสด็จไปถวายผ้าพระกฐินพร้อมประทานทุนทรัพย์จัดสร้างวิหารจตุรมุข ต่อมามีพระดำริให้ดำเนินการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสนองพระคุณแด่บุพการีโดยโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และกลุ่มศิลปินดำเนินการออกแบบภายใต้การดำเนินงานของกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ร่วมกับนายปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมดำเนินการตามพระดำริเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สวยงามเป็นเอกลักษณ์ประจำวัดแห่งนี้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรความคืบหน้าการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อปลายปี 2560 ปัจจุบันมุกด้านที่ประดิษฐานพระพุทธโสมาภรณ์บวรคุณพระประธานแล้วเสร็จสมบูรณ์พื้นภาพเป็นสีแดงหมายถึงสวงสวรรค์การชุมนุมของเหล่าเทวดาที่สรรเสริญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงชนะมารแล้วตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเพื่อเหล่าสรรพสัตว์ได้ปฏิบัติตามได้หลุดพ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ ภาพเน้นสีทองตัดเส้นรายละเอียดมีเอกลักษณ์โดดเด่นและบริเวณพื้นที่ห้องโถงตรงกลางวิหารมีลักษณะภาพจิตรกรรมแบบไทยประเพณีมีเรื่องราวของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือจตุมหาราชิกาเทวภูมิมีท้าวปกครองสวรรค์รวม4องค์คอยปกป้องคุ้มครองผู้อยู่ใต้ร่มพุทธศาสนาประกอบด้วยท้าวทตารสเทวบดีท้าววิรูปักษ์เทวบดีท้าววิรุฬหกเทวบดีและท้าวเวสสุวรรณเทวบดี ทั้งนี้ยังเหลือการวาดภาพบนผนังอีก 3 ด้าน ซึ่งจะเน้นเรื่องราวพุทธประวัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดพุทธบิดา พุทธมารดา พระประยุรญาตและสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม 2564 ส่วนการบูรณะลงรักปิดทององค์พระประธาน และพระอัครสาวกทั้งสองพระองค์ คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ